สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องสู่เพจอีสานฟิล์มครับ มื้อนี้มีเมนูมาฝากต้อน ต้มตีนซุปเปอร์ว่าซั่นครับ อันนี้ใส่หม้อค้างน้ำนะครับเนาะ หม้อหน่วยใหญ่เลย เปิดไฟแฮงครับ ใบมะกรูดกับตะไคร้ทุบครับ ลงตอนใหญ่ๆ จั่งซี้แหละครับ มันจั่งทาวออกง่าย เกลือครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำร้อนแล้วใส่ไก่เลยครับ ต้มไว้จนเปื่อยนะครับบาดนี้ เดี๋ยวบาดนี้สิตำพริกขี้หนูนะครับเนาะ บ่ต้องเอาละเอียดหลายครับ เพราะมันหยาบๆ ครับ จั่งสิได้ยำกินนำ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ได้การแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำที่สิเอาไว้ราดกันเลย ใส่ผงนัวครับผม ตามมัก บักนาวครับ รสชาติน้ำราดนี่ครับ ตามมักเลยนะครับ เผ็ดส้มเค็มตามชอบเลย เอาสิเน้นๆ จักหน่อย ใส่เบิดเลยครับนี่ ครับ น้ำบักนาวใส่ประมาณ 7 หน่วยนะครับนะ ตามด้วยน้ำปลาครับ ให้มันได้น้ำประมาณเท่าๆ กัน ตามด้วยบักพริกที่เราตำไว้ครับ หมดเลย โอเค คนให้เข้ากันครับบัดนี้ นี่แหละครับ น้ำราดเฮาง่ายๆ ตอนนี้ก็ซีดซาดแล้วครับ ตีนไก่เฮาเริ่มเปื่อยแล้ว เฮาใส่ผงปรุงรสครับผม เครื่องปรุงเฮา ขั้นตอนนี้ก็ใส่อย่างเดียวซะก่อนครับ เดี๋ยวเฮาสิได้ปรุงในน้ำราดอีกทีหนึ่งอยู่ครับ แล้วก็ต้มต่อไว้จักประมาณ 10 นาทีครับ ตอนนี้มันก็เปื่อยพอกินได้แล้วครับ ตำบักหุ่งกินกับพร้อมนะครับเนาะ รสเด็ดเลย อย่างหอม มาเป็นถาดเลยครับ เรียบร้อยครับ เฮาสิราดน้ำเฮาเลยครับ น้ำปรุงเฮา ราดเลยครับ ซีดๆ เลย ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยใบหอมเปรย์ครับผม โอเค สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อย ต้มตีนไก่ซุปเปอร์เฮา หอมๆ เปื่อยๆ นุ่มๆ กันเลยทีเดียว น้ำซุปเฮาถ้วยไผถ้วยมันเลยครับ แยกเลย ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับผม แม่อยู่เฮือนครับ สวัสดีครับ มื้อนั้นในคลิปกินซอยซี้น มื้อนั้นน้านกเรามาขายผักครับ มื้อนี้เรามาขายบักทันครับ
โอ้ย บ่ต้องมาใส่หน้าหน้าเด้อ เพราะว่าหน้าถ้าได้ล้างหน้าอยู่
ถุงละจักบาทดีครับ
20 บาทค่ะ
20 บาท โอ้ ได้หลายเติบ
เอง
น้ำแข็งก็มี
อ้อน อยากกินตำบักหุ่งไหม สิไปนั่งข้างหลัง
จะมานั่งไหม
เออ
มันบ่ว่าง ห้องนั้น เออ โอเค
ชื่อเฮียอะไร
사라진 재물 중 이 비단도 있었을지 확인할 방법이 있을까요? 물품도 워낙 많고 또 창고 처리하기도 좀 위험한 재물이다 보니.
มากินข้าวก่อนเพื่อน
화곡에서부터 군정까지 손을 안 뻗치는 데가 없네. 콩을 부은 분. 김좌근.
บ่
혈.
น้ำมันสิหาย
เฮ็ดไหมเอามาล้างก่อน
ไก่
ให้กินกัน
คือว่ามันเป็นเฮ็ดถึงบัด
พริกขี้หนู
저마다 가면을 쓰고 산다.
เฮ็ดหยัง
อืมพริกข้าง นี่ตัดคอเหรอไป ผ่านเรียบร้อยแล้ว
สกปรก